สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ พบกับผมเต่านินจาครับทาง เอส เอส เค ที วี หรือ YouTube ssk News นะครับ วันนี้มาไลฟ์สดกันทาง YouTube นะฮะ เนื่องจากว่าบ้านเมืองวุ่นวายเนาะ อย่างที่เราเห็นนั่นนะครับ ก็อันเนื่องมาจากนักการเมืองครับ พี่น้องครับ คือ ปัญหาของนักการเมืองนี่เป็นปัญหาที่สำคัญ เพราะถ้านักการเมืองเนี่ยนะฮะ ไม่ใส่ใจประชาชนไม่ใส่ใจประเทศชาติ เอาแต่ผลประโยชน์ของตนเองเนี่ยนะฮะบ้านเมืองลำบากครับ ตรงนี้ผมไม่ได้มาว่าใครนะฮะแล้วก็ไม่ได้มาด่าใคร แต่วันนี้อยากจะมาพูดให้ฟังนะฮะว่าณเวลานี้เนี่ยนะฮะสิ่งที่เราน่าห่วงที่สุดก็คือว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับบ้านกับเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำของประเทศ นายกรัฐมนตรี กลับกลายเป็นว่า สิ่งที่ผมเคยพูดไว้ไม่มีผิด ผมบอกว่าระวังไส้ศึก อันจะมาจากนักการเมือง อันจะมาจากรัฐบาลเอง ตอนแรกเราไม่คาดคิดนะครับว่าจะเป็นตัวนายกเองครับ เรามองไปที่กลุ่มของนักการเมืองสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม พรรค คนไทยหัวใจเขมร พรรคคนไทยหัวใจพม่า ที่จะเก็บข้อมูลนะเก็บสถานที่ต่างๆ ส่งรายละเอียดไปให้ฝั่งตรงข้ามก็คือเขมร <coughs> แต่ปรากฏว่า ในที่สุดแล้วนะฮะผู้นำประเทศเองนะครับ เป็นคนเอาข้อมูลไปให้เขมร แล้วด้อยค่าทหาร ของชาติของประชาชน มันเป็นเรื่องที่น่าตกตะลึงครับ มันเป็นเรื่องที่น่าคิด ว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรกับประเทศประเทศหนึ่ง ถ้าหลายประเทศทั่วโลกเป็นอย่างนี้ สมมุติว่านะฮะสมมุติว่า ในขณะนี้อิสราเอลกับอิหร่านกำลังรบกัน แล้วปรากฏว่าผู้นำ นะฮะ ของอิสราเอลหรือผู้นำของอิหร่านเนี่ย แอบยกหูหากัน แล้วก็บอกจุดต่างๆ ข้อดีข้อด้อยให้กับฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ผมถามว่า และประเทศชาติของฝั่งนั้นเนี่ยจะยืนหยัดอยู่ได้อย่างไร แน่นอนนะผู้นำไม่ตายแน่เพราะผู้นำไม่ได้ออกรบเอง ถึงเวลาถ้ามันไม่ไหวก็หนีไปต่างประเทศ และประเทศนั้นอาจจะต้อนรับหรือไม่ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะเขาก็จะมองว่าขนาดบ้านมึงมึงยังเผาได้ ถ้ารับมาอยู่บ้านเราแล้วจะถูกเผาหรือเปล่า เขาก็ต้องคิด จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะผมอยากให้พี่น้องชาวไทยเนี่ยนะฮะขอบใจ ฮุนเซนด้วยซ้ำ ถามว่าขอบใจทำไมล่ะ ก็เมื่อเขาเป็นฝ่ายตรงข้าม ไอ้ที่ให้ขอบใจเนี่ยเนื่องจากว่า เดี๋ยวผมลองทดลอง ขอไป ที่ให้ขอบใจเนี่ยเนื่องจากว่า ถ้าวันนั้นฮุนเซนไม่เปิดโปงออกมา วันนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศไม่รู้เรื่องเลยครับ ไม่รู้จริงๆ ว่าผู้นำประเทศของเราเนี่ยนะฮะ แอบไปคุยและเอาข้อมูลหลายเรื่องหลายราว ไปให้กับฝั่งตรงข้าม ที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือ กองกำลังของชาติ ผู้ปกป้องอธิปไตย ผู้ปกป้องแผ่นดิน นั่นก็คือทหารของพระราชา ทหารของประชาชน ที่เสียสละ ยอมสละเลือดเนื้อ นะพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติของแผ่นดิน กลับถูกถีบให้ไปเป็นฝั่งตรงข้ามครับ ตรงนี้เองมันเป็นประกายที่ถูก นะฮะ โดยผู้นำประเทศ ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศเนี่ยไม่สามารถที่จะ ทนฟังอยู่ได้ ดังนั้นจึงมีการออกมารวมตัวรวมตนกัน โดยคณะ ประชาชนแกนนำ และประชาชนทั่วราชอาณาจักรประเทศนี้ ได้ประกาศว่าวันที่ ยี่สิบแปด นี้จะมีการรวมตัวกันเพื่อขับไล่กดดันให้นายกรัฐมนตรีลาออก และก็เชื่อเหลือเกินว่าก็จะลามไป หลายจังหวัด ในส่วนของเราเองก็กำลังมองอยู่ว่าเราจะสามารถรวบรวมคน ออกไปร่วมได้เท่าไหร่ ถ้าไปกรุงเทพไม่ทันก็คงจะไปรวมตัวกันที่ศาลากลางหรือสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งในจังหวัด ที่เราอยู่ เพื่อเป็นการแสดงพลังเหมือนกันว่า เราก็พร้อมที่จะลงไปร่วม เราก็พร้อมที่จะไปขับไล่ นะฮะรัฐบาล หรือนายกรัฐมนตรี เพราะปรากฏการณ์ที่เราเห็นณเวลานี้ครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพ ปรากฏการณ์หนึ่งก็คือว่า นักการเมือง ที่เราเลือกไปตามระบอบประชาธิปไตยที่เขาต้องการ ที่ประชาชนต้องการ ที่มีการออกมาเรียกร้อง ว่าเราต้องการการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เราไม่ต้องการให้ทหารเข้ามาปกครอง เราไม่ต้องการเผด็จการอย่างที่บอกกัน เสร็จแล้วในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับ ก็มีการจัดให้มีการเลือกตั้ง โดยที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ส่งตัวแทนของแต่ละจังหวัดแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ เข้าไปเป็นผู้บริหาร ในรัฐสภา นั่นคือตัวแทนของประชาชน เพราะประชาชนทุกคนไม่สามารถที่จะไปนั่งในรัฐสภาได้คน หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคน ดังนั้นจึงมีการจัดตั้งตัวแทน ของประชาชนเข้าไปทำงาน แต่กลับกลายปรากฏการเป็นว่า เมื่อเขาเหล่านั้น ได้รับการเลือกตั้งเป็นสสแล้ว เข้าไปดำเนินการเข้าไปบริหารจัดการแทนที่จะเอาประชาชนเป็นหลักเพราะประชาชนเป็นผู้เลือก หรือผู้คัดสรรให้คนเหล่านั้น และเขาไว้วางใจวางใจคนเหล่านั้น ให้ขึ้นไปเป็นตัวแทน กลับกลายเป็นว่าคนเหล่านั้นกลับมากดขี่ข่มเหงประชาชน และก็ทอดทิ้งประชาชนอย่างสิ้นเยื่อใย ไม่คำนึงถึงใดๆทั้งสิ้น มันก็เลยทำให้ประชาชนทั้งประเทศณเวลานี้ผิดหวัง เราสังเกตได้ จากกรณีที่ ไม่ว่าจะเรื่องของปัญหาปากท้อง ปัญหาปัญหาของพี่น้องชาวไทยถูกแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายแย่งอาชีพ ที่เราประกาศว่าเป็นอาชีพสงวนให้กับคนไทยถูกแย่งไปเกลี้ยง เจ้าหน้าที่รัฐนะข้าราชการ บางพวกบางคนบางกลุ่มนะ ร่วมกันทุจริตคอร์รัปชัน ปกป้องแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ เพื่อเงิน แต่ไม่ปกป้องประชาชนชาวไทยที่จะให้มีที่ทำกินมีที่อยู่อาศัย กลับไปมีการเสนอจากนักการเมือง เรียกร้อง ที่จะให้คนเหล่านี้ได้สัญชาติ นะไม่ใช่กลุ่มชาติพันธุ์นะ ต้องเข้าใจอย่างนี้นะฮะ กลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย ผมย้ำว่าที่ผิดกฎหมาย ถ้าเป็นแรงงานต่างด้าวที่ถูกกฎหมายก็ไม่สมควรที่จะมาออกลูกออกหลานในประเทศนี้เพราะไม่มี ประเทศใดในโลก ที่จะให้แรงงานต่างด้าวไม่ว่าเราจะไปอิสราเอลไปเกาหลีไป อเมริกาไปซาอุไปอะไรก็ตามเนี่ย เขาก็ไม่ใช่ว่าให้เราจะไปมีลูกมีเมียได้ แต่ประเทศไทยยอมให้เขามีลูกมีเมียแล้วก็ออกมาแล้วก็ออกมาเรียกร้องขอสิทธิ เรื่องของสัญชาติเรื่องของการรักษาพยาบาลเรื่องของการศึกษา เด็กเขมรมีค่าหัว คนละ สามพัน บาทแต่เด็กไทยยังเก็บขยะกินครับ นี่คือความอัปยศที่มันเกิดกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย เพราะนักการเมืองเหล่านี้แทนที่จะไปดำเนินการแก้ไขปัญหาตรงนี้ กลับไปเข้าข้าง กลับไปขนแรงงานต่างด้าวเหล่านี้เข้ามา แล้วก็มีการซ่องสุมตั้งเป็นกองกำลังติดอาวุธ ตั้งเป็นกองกำลังนู่นนี่นั่น ถึงขนาดเดินออกมาชูสามนิ้ว แล้วก็มีการยกป้ายยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสอง มีการก้าวก่ายถึงสถาบันเบื้องสูง เราถามว่าเราเลือกคนเหล่านี้เข้าไปเพื่อทำลายชาติทำลายตัวเองนั้นเนี่ย มันถูกต้องแล้วหรือไม่ แล้วนักการเมืองเหล่านี้ก็เหิมเกริมนะฮะจนล่าสุดตัวของนายกรัฐมนตรีเอง กับโทรศัพท์แทบจะยกแผ่นดินนี้ให้เขมร จากการพูดคุย แล้วก็ด้อยค่าทหาร แล้วก็ยังหน้าด้านอยู่ครับ นะฮะและไอ้วอลเปเปอร์ที่ประดับอยู่ข้างๆเนี่ย เหมือนกับคนไร้สติปัญญา สมองสุนัขนะปัญญากระบือ หรือว่าเขารู้เห็นเป็นใจกัน รู้ไปในในแนวทางและทิศทางเดียวกัน มันจึงทำให้เกิดเป็นปัญหาในระดับชาติระดับประเทศ ดังที่เกิดอยู่ในขณะนี้ ในขณะที่ประเทศรอบรอบบ้านกำลังเกิดสงคราม พม่ากำลังเกิดการสู้รบ นะอีกหลายประเทศก็กำลังก่อสงครามกันอย่างหนัก ประเทศไทยก็พยายามที่จะผลักดันเข้าสู่สงคราม โดยการกระทำของรัฐบาลเอง นักการเมืองที่คนไทยเลือกเข้าไปเอง นี่คือสิ่งที่มันอันตรายต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองครับพี่น้อง ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่า เขาคิดอะไรทำอะไร ก็ขนาดเอาชาติเอาประเทศไปขาย บรรดานักการเมืองนะฮะก็ไม่ได้สนใจหรอกครับว่าปัญหานี้เกิดกับประเทศชาติ เกิดกับประชาชน ต่อไปในอนาคตประชาชนจะเดือดร้อน เขากลับไปเข้าข้างกัน ยังไม่มีการถอนตัว ยังจะมีการผลักดันให้รัฐบาลนี้เดินหน้าต่อไป เห็นแล้วหรือยังครับว่า นั่นคือสันดานและธาตุแท้ของนักการเมือง ในประเทศไทย จะมีก็เพียงพรรคเดียวนะฮะที่เราเคยตำหนิติติงมาโดยตลอด นั่นก็คือพรรคภูมิใจไทยครับ ประกาศถอนตัวอันเนื่องมาจากว่าไม่สามารถที่จะร่วมกับรัฐบาลโจรต่อไปได้ แต่ปรากฏว่าพรรคการเมืองอื่นๆ แม้แต่พรรคของลุงตู่ นะฮะ ก็ยัง ประกาศว่าจะเดินเคียงคู่เคียงข้างไปกับเขา ส่วนพรรคอื่นๆนั้นไม่ต้องไปพูดถึงความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ถึงขนาดบางพรรคออกมาว่ากำขี้ดีกว่ากำตด หมายถึงว่าอยู่ในนี้ยังมีตำแหน่งรัฐมนตรี ถ้าออกไปก็เป็นฝ่ายค้าน ไม่ได้อะไรเลย แต่การไม่ได้อะไรเลยนั้นท่านได้ใจประชาชน ในการเลือกตั้งสมัยหน้าท่านอาจจะได้คะแนนเสียงเพิ่ม แล้วก็เข้ามาบริหารจัดการประเทศชาติให้มันพัฒนาและเจริญรุ่งเรือง นี่คือสิ่งที่ประชาชนมุ่งหวัง แต่สุดท้ายสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็สิ้นหวังครับ เพราะนักการเมืองเหล่านี้ไร้สมองไร้สติไร้ปัญญา พูดง่ายๆว่าเมื่อประชาชนเลือกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาส้นตีนถีบหัวประชาชนทิ้งเลยครับ แล้วก็หันไปแสวงหาอำนาจแห่งตนเอง ยศถาบรรดาศักดิ์แห่งตนเอง โดยไม่คำนึงถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชนแต่อย่างใด ดังนั้นวันนี้กับผมเต่านินจาที่ออกมาพูดเนี่ยนะฮะไม่ได้ไปว่าไปตำหนิ แต่เอาความจริงมาพูดว่า ประชาชนชาวไทยจะต้อง สำนึก จะต้องพินิจพิจารณาแหละครับว่าในการเลือกตั้งสมัยหน้าอย่าเห็นแก่เงินเล็กน้อย แล้วเห็นไหมครับว่า ประเทศชาติบ้านเมืองและพวกเราเองนี่แหละฮะ กำลังจนตรอก เพราะไม่สามารถทำมาหากินได้ อันเนื่องมาจากคนเหล่านี้มีอำนาจ และก็ขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาแย่งอาชีพคนไทย ทั้งเขมร พม่า พี่น้องครับ ถ้าวันนี้เรายังสำนึกไม่ได้ วันนี้เรายังไม่ตื่น ผมพูดได้เลยว่า ในอนาคตอันไม่ไกลนี้ คนไทยทั้งประเทศจะตกอยู่ใต้อุ้งตีนของต่างด้าว อันเนื่องมาจากการกระทำของตัวแทนของเราเองที่เลือกเข้าไป นั่นก็คือนักการเมือง ด้วยเหตุดังกล่าว กระผมเต่านินจา จึงขอออกมาแจ้งพ่อแม่พี่น้อง ว่าถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ เพื่อเอกราชของชาติ เพื่อประชาชน และเพื่อประชาธิปไตยที่ท่านต้องการ ไม่เช่นนั้นเนี่ยนะฮะ เราจะไม่มีแม้กระทั่งแผ่นดินที่จะอยู่อาศัย มันเกิดแน่ๆฮะ แต่จะช้าหรือเร็ว แต่ณเวลานี้มันกระชับเข้ามาแล้ว ผมเตือนอยู่เสมอว่า ประเทศไทยจะเกิดปัญหาชายแดน รอบด้าน ประเทศไทยจะถูกก่อวินาศกรรม ประเทศไทยจะถูกแย่งอาชีพ ประเทศไทยจะอดอยากยากจน นะฮะ ทำหนังสือถึง หกเจ็ด กระทรวง ทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีหลายฉบับ แต่ปรากฏว่าไม่เคยมีใครสนใจเลย แล้วในที่สุดสิ่งที่ผมบอกไว้ มันก็เกิด ผมไม่ใช่หมอดูฮะ และก็ไม่ใช่นักวิเคราะห์การเมือง แต่เราเอาความจริงจากที่กระผมและทีมงาน ที่มีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยมาบอกกล่าวเพื่อความหวังดี ต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองเท่านั้น ส่วนท่านจะฟังหรือไม่ก็เป็นเรื่องของท่าน แต่ในที่สุด ปัญหาที่ผมบอกไว้มันก็เกิด ดังนั้นจึงบอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าวันนี้ ถ้าเรายัง นิ่งสนิทอยู่อย่างนี้ เราจะกลายเป็นทาสใต้อุ้งเท้าของชาวต่างด้าวอย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ